เพราะฉะนั้นเรื่องส่วนเรื่องการปฏิบัตินั้นเราทั้งหลาย ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเส้นทางที่จะดำเนินไป เพื่อความสิ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั้น มันมีเส้นทางเดียว คือบำเพ็ญ บุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท มันเป็นศีลสมาธิปัญญา ในฝ่ายของ พระภิกษุสามเณรนั้นก็คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อมีสติมีปัญญา ที่จะรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ คือมีสติปัญญากำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นทางร่างกายและจิตใจ มีสติปัญญากำหนดรู้ถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ คือกิเลสตัณหาที่ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์ มีสติมีปัญญากำหนดรู้ถึงข้อประพฤติบัติอันเป็นไปเพื่อดับความทุกข์ คือการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี่แหละ เพื่อมีสติปัญญาที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็ทราบกันดีแล้วว่าเนี่ย ไม่ต้องลังเลสงสัยในการประพฤติบัติแต่นี้ก็อยู่ที่ตัวของพวกท่านเอง ที่จะ หาโอกาส หาเวลาที่จะนั่งสมาธิเดินกรม หาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียรในทุกๆวัน ชีวิตของเราทุกคนไม่ว่า พระภิกษุสามเณรหรือญาติโยมทั้งหลายเนี่ยความจริง พยันตรายติดตามเรามาตลอด ภัยจากความแก่ความเจ็บความตาย ภัยรอบด้านจาก สิ่งรอบด้าน ภัยธรรมชาติต่างๆหรือภัยจากอุบัติเหตุภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันติดตามมา ถึงแม้รอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็ไม่รอดพ้นจากความชราและมรณะ เพราะนั้นเราต้องทำแต่ละวันให้ดีที่สุด อย่าปล่อยวันเดือนปีให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ปรารภความเพียรหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียร ศีลของพระเราก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดทรงศีลคือทรงพระธรรมวินัย ให้เป็นปกติให้เป็นพื้นฐานของจิต มีสติวินัย เรื่องของศีลนี้ไม่ว่าศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีศีลสิบก็ดี ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ดีก็เพื่อควบคุมกายวาจาให้สงบแต่ศีลของพระเราละเอียดขึ้นไปอีกเป็นสติวินัยเพื่อที่ไม่ให้เผลอสติไม่ให้ขาดสติ การสำรวมกายวาจาจิตนั้น เนี่ยให้อยู่ในขอบเขตของศีลหรือขอบเขตของธรรมวินัย นี่การที่สำรวมจิต เราก็ต้องสำรวมควบคุมจิตด้วยการบำเพ็ญสมาธิ แบบที่เราทั้งหลายพากันบำเพ็ญสมาธิภาวนา อยู่ในทุกๆวัน เรื่องกิจการงานต่างๆภายนอกเนี่ยเป็นส่วนประกอบเท่านั้นแหละไม่ใช่เป็นสิ่งนั้นสำคัญอะไร การพัฒนา ถาวรวัตถุในพุทธศาสนา การที่จะสร้างเสนาสนะต่างๆเป็นเรื่องส่วนประกอบ แต่ส่วนที่สำคัญยิ่งคือการพัฒนาจิตของเราเป็นสำคัญอย่าทิ้งการภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือเดินทางไปไหน ก็ไม่ทิ้งการภาวนาหมายว่าบางทีบางท่าน อาจจะยังไม่ได้เป็น หัวหน้าสำนักหรือเป็นประธานสงฆ์หรืออยู่เป็นที่ ยังเดินทาง เวลาออกพรรษาเนี่ย เวลาจำเวลาเข้าพรรษาก็จำพรรษาร่วมกัน เวลาออกพรรษาก็เดินทางไปบำเพ็ญภาวนาอย่างที่ต่างๆอันนั้นแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ให้บำเพ็ญภาวนา เอา คือว่าอยู่ที่ไหนถ้าบำเพ็ญภาวนาแล้วสมาธิเป็นไปปัญญาเกิดขึ้นก็อยู่ที่นั่นนานๆสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคในการภาวนาก็ให้หลีกเล้น ให้ต้องฉลาดในการที่จะพัฒนาจิตของเรา ดำเนินจิตของเราไปทางที่ถูกต้อง นี้ใกล้จะถึงเวลาเข้าพรรษาเนี่ยอีกเดือนหนึ่ง เนี่ยอีกเดือนหนึ่งใกล้ถึงเวลาเข้าพรรษาเนี่ย เราก็ต้องมาอยู่เป็นที่ นะเพื่อเตรียมตัวเข้าพรรษา แต่ละแห่งแต่ละที่ก็มีข้อวัดปฏิบัติเราก็อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้วาง ความนึกคิดของเราต่อก่อน ให้ทำตามระเบียบข้อวัดปฏิบัติต่างๆมีความสามัคคีกันเมื่อกิจวัตรเกิดขึ้น ในกิจวัตรวัตรประจำวันก็พร้อมเพรียงกันทำเลิกก็พร้อมเพรียงกันเลิก ส่วนกิจส่วนตัวนั้น ถ้าใครหาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำความเพียรได้มากก็เป็นประโยชน์ต่อจิตใจเราเอง สิ่งที่สำคัญคือการสำรวมจิตเรานั้นให้สงบ เพราะถ้าเราไม่สำรวมจิตเราให้สงบ ความฟุ้งซ่านต่างๆก็เกิดขึ้นที่จิต กิเลสตัณหาก็ปรุงแต่งก่อให้เกิดกิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมจิตใจเราให้ได้ ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนาเพื่อทำจิตเราให้สงบ เมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธิ เกิดปิติเกิดความสุขของสมาธิเกิดอุเบกขาของสมาธิ สติปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นให้มาเฝ้าดูจิตใจเราเพราะกิเลสนั้นเกิดขึ้นที่จิต จะดับกิเลสก็ดับที่จิต เมื่อสติปัญญามาเฝ้าดูจิตเราก็เห็นกิเลสที่เคยเกิดขึ้นที่จิต แต่เดิมเมื่อเราขาดสติปัญญาเราก็จะหลงไปกับความคิดหลงไปกับอารมณ์ มีความโลภก็โลภไม่มีที่สิ้นสุด มีความโกรธก็เกิดความอาฆาตพยาบาทเกิดความไม่พอใจ มีความยินดีในกามทั้งหลายก็ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราก็ควบคุมด้วยศีลในเบื้องต้น เพื่อควบคุมกายวาจาให้สงบ แล้วมาควบคุมด้วยสมาธิเพื่อควบคุมจิตใจเราให้สงบ และเมื่อมีสติปัญญา หน้าที่ของสติปัญญาคือค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสไปในจิตใจเรา เราต้องมีเป้าหมายคือว่าเรามุ่งหวังที่จะละความโลภให้น้อยลง ละความโกรธให้น้อยลง ละความยินดีในกามทั้งหลายให้น้อยลง อันนี้คือเป้าหมายพื้นฐานแต่เป้าหมายที่แท้จริง เราจะดับกิเลสภายในจิตใจเราคือดับความโลภดับความโกรธ ดับความยินดีในกามทั้งหลายให้สิ้นจากจิตใจเราอันนั้นคือเป้าหมายที่แท้จริง การบรรพชาสมบทก็เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน แต่ในเบื้องต้นเราต้องเห็นก่อนว่าหน้าตาของกิเลสเราคืออะไร คือความโลภเราก็จะละความโลภให้น้อยลงคือความโกรธเราจะละความโกรธให้น้อยลง คือความยินดีในกามทั้งหลายคือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆเราก็จะละให้น้อยลง ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย เราบำเพ็ญสมาธิภาวนาเพื่อเสริมสร้างพลังของสติปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่อสติปัญญาเข้มแข็ง เราจะเห็นจิตของเรา เราจะเห็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากจิต ทุกๆขณะจิต อารมณ์อย่างหยาบคือความโลภเกิดขึ้น เราก็คุมไว้แล้วด้วยศีล ควบคุมไว้ด้วยสมาธิ สติปัญญาเราก็พิจารณาละความโลภให้น้อยลงไป ในทุกๆวัน ยิ่งเราอยู่ในเพศสมณะ เราวางการแสวงหาวัตถุธาตุทั้งหลายภายนอก ไม่แสวงหา ปัจจัยทั้งหลายภายนอกเนี่ยเราก็ตัดความโลภลงไป ไม่ ไม่วางภาระทางครอบครัว วางหน้าที่การงานต่างๆ เข้ามาบัญชาสมบทเนี่ย ความโลภต่างๆก็ถูกตัดไป ถ้าจิตเราเปลี่ยนความโลภกิเลสตัณหาให้มุ่งหวังเพื่อมรรคผลนิพพาน เอากิเลสตัณหาในกิเลสความโลภเนี่ยให้โลภเมื่อหวังมรรคผลนิพพาน ในการอยู่ในเพศสมณะ ให้จิตมีความพอใจที่จะอาศัยบริขารแปดเพื่อประพฤติปฏิบัติภาวนาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เนี่ยมันก็ตัดลงไป ไม่ให้ยินดีอะไร ปัจจัยสี่ จีวรเครื่องนุ่งห่ม อาศัยก็ยินดีมีความมักน้อยสันโดษ อาหารการบิณฑบาตก็ฉันเพียงมื้อหนึ่ง ก็เพื่อที่จะประพฤติบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เสนาสนะที่ญาติโยมทั้งหลายมีศรัทธาถวายเสนาสนะต่างๆ จะเป็นกระท่อมกระต๊อบหรือเป็นกุฏิที่ดีขึ้นมาก็ตาม ก็เราอาศัยเพียงเพื่อประพฤติบัติวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น หรือเภสัชยารักษาโรคก็ตาม เราอาศัยเพียงเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาทางร่างกายแค่นั้น ปัจจัยทั้งสี่นั้นเราอาศัยเพียงเพื่อประพฤติบัติวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น ให้ตัดความโลภกิเลสตัณหาออกไป พิจารณาว่า บริขารแปดก็ดีหรือปัจจัยทั้งสี่ก็ดี เป็นเพียงแต่เพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น เราจะอาศัยเพียงชั่วคราวเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แม้ร่างกายเราเองก็ตาม ก็ประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟเนี่ย พิจารณาเห็นเพื่อที่วางทั้งกายเรา วางทั้งปัจจัยสี่ภายนอก เพื่อไม่ให้เกิดกิเลสตัณหา คือ คือความโลภให้เกิดขึ้นภายในจิตใจเรา นี่แหละ คือการบั่นทอนหรือตัดกิเลสไปเรื่อยๆ ไม่ต้องการอะไร ให้ต้องการแต่มรรคผลนิพพานเพียงอย่างเดียว กิเลสตัณหาคือความโกรธความไม่พอใจก็ตาม เรากิเลสตัณหานี่ฝังอยู่ในจิตใจเรา เราทุกคนมีความโกรธ มีความไม่พอใจ แต่เราต้องมีความมั่นใจ มีความตั้งใจที่เราจะละความโกรธ ถ้าเราไม่ตั้งใจ กิเลสตัณหาหรือความหลงก็จะพาให้เราเผลอหลงโกรธ หลงไม่พอใจ เมื่อเราขาดสติเราก็จะเผลอกระทบอารมณ์ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง เกิดความโกรธ เกิดความไม่พอใจ เราก็หลงโกรธ หลงไม่พอใจ นี่เราต้องเสริมสร้างพลังของสติปัญญาให้รู้เท่าทันอารมณ์ ซึ่งเกิดขึ้นที่จิตของเรา ให้มีสติเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่ง อารมณ์ความโกรธนั้นไม่ใช่จิต ปัญญาต้องพิจารณาละความโกรธทุกๆขณะจิต เราฝึกเจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกันในทุกๆวัน ทำใจให้สงบเย็น ถ้าเราเจริญเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์สัตว์ทั้งหลาย ใจเราจะสงบเย็นในทุกๆวัน แม้มีความโกรธเกิดขึ้น เราก็รู้ว่ารู้ว่าเราจะละความโกรธนี้มันสิ้นจากจิตใจเรา นั้นสติปัญญาก็จะเข้าไปพิจารณาหาทางทำลายความโกรธภายในจิตใจเราทุกๆขณะจิต แม้อารมณ์ความยินดีในกามทั้งหลายก็ตาม ความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน ในร่างกายบุคคลอื่น ขอให้เกิดความพอใจไม่พอใจ เราก็หมั่นพิจารณากายในกายตน หรือร่างกายบุคคลอื่น ให้เห็นเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ร่างกายเราก็ประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ลม ธาตุไฟ หรือจะพิจารณาเห็นความเน่าเปื่อยผุพัง ไปก็ได้ หรือจะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ก็ได้ นี่ละหมั่นพิจารณาเพื่อที่จะให้จิตคลายจากความโลภความโกรธ ความยินดีในกามทั้งหลาย แต่จิตเรานั้นต้องปฏิบัติภาวนาจนจิตเรา มีความสงบเกิดขึ้น จนกระทั่งทรงสมาธิ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็ให้จิตทรงสมาธิ สติปัญญาที่ควบคุมจิตก็จะเห็นจิตเห็นอารมณ์แยกจากกัน และสติปัญญานี้เมื่อเห็นกิเลสคือความโลภก็จะไม่เก็บไว้ จะละความโลภทุกๆขณะจิต สติปัญญาเมื่อเห็นกิเลสตัณหาคือความโกรธก็จะละทุกๆขณะจิต สติปัญญา สติปัญญาซึ่งเห็นกิเลสตัณหาคือความพอใจ ก็จะละความพอใจ สติปัญญาซึ่งเห็นความไม่พอใจก็จะละความไม่พอใจ คือเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง จิตก็จะพยายามปล่อยวางความพอใจ ความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทำจิตให้เป็นกลาง ทำจิตให้เป็นอุเบกขา สติปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ ก็ทำจิตเรานั้นให้เป็นกลาง ทำจิตเรานั้นว่างจากอารมณ์อยู่เสมอ สติปัญญาซึ่งจะพิจารณาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ออกไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย จิตเราก็ว่างจากอารมณ์ มีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบัน เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ เราก็มาพิจารณาร่างกายของเรา เพื่อที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน เปลี่ยนจากความหลงจากความเห็นผิดที่เคยหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเรา ให้เห็นเป็นความให้จิตเปลี่ยน ให้เห็นเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี้สติปัญญาซึ่งเห็นว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นมาและย่อมมีความแตกสลายที่สุด เพราะร่างกายนี้สมมุติขึ้นมาเฉยๆ ซึ่งประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เกิดขึ้นมาแล้วก็แปรเปลี่ยนไปและมีความแตกสลายที่สุด สติปัญญาซึ่งพิจารณากายในกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนนี้ จิตก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายตนไปทีเล็กทีน้อย ถ้าสติปัญญาเห็นชัดว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตน ร่างกายนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น จิตก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายตนไปทีเล็กทีน้อย เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนน้อยลงไปเท่าไหร่ ความโลภก็จะบรรเทาเบาบางไป ความโกรธก็จะบรรเทาบางไป ความยินดีในกามทั้งหลายก็บรรเทาบางไป เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนน้อยลงไป ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้น เพราะความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนน้อยลง ความสุขก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนนั่นแหละ เพราะกิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเผาจิตใจเราน้อยลงไป ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้น ถ้าเราปรารถนาที่จะละกิเลสที่มีอยู่ในภายในจิตใจเราให้น้อยลง ศีลก็ทรงตัว สมาธิก็ทรงตัว สติปัญญาก็พิจารณาละลงไปเรื่อยๆ ให้น้อยลงไป จิตว่างจากลมก็พิจารณากายในกายนี่แหละ ถ้าจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่จิตก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน อย่างกาย อย่าง อย่างหยาบ อย่างละเอียดได้เนี่ย ความโลภ ความโกรธ ความยินในกามทั้งหลายก็ดับลง เนี่ย จิตก็ว่างจากอารมณ์ เพราะจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายภายนอก ไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายภายนอก ความโลภก็ดับลง ความโกรธก็ดับลง ความยินดีในกามทั้งหลายก็ดับลง แม้ความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในร่างกายบุคคลอื่นก็ดับลง จิตก็เลยว่าง ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน ในร่างกายบุคคลอื่น ในวัตถุธาตุทั้งหลายเนี่ย อันนี้ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายดับลง สติสมาธิปัญญาก็ตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบัน ในจิตจะพบความสุขที่แท้จริงที่ละเอียดขึ้นไป จิตว่าง เป็นจิตที่มีความสุขเยือกเย็น มีความสุขที่แท้จริงปรากฏขึ้น แต่ถ้าเราปรารถนาที่จะละกิเลสให้สิ้นจากจิตใจเราเนี่ย เนี่ย เราก็ต้องพิจารณาทำส่วนละเอียดขึ้น แม้จิตตรงนี้เป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์เนี่ย เพราะจิตยังมีความหลงที่ยึดมั่นถือมั่นในจิตว่าเป็นจิต เราละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยเด็ดขาดก็จริง แต่จิตนั้นยังหลงยึดมั่นถือมั่นในความสุขส่วนละเอียดว่าเป็นจิต ในเวทนาความสุขส่วนละเอียดว่าเป็นจิต ในความจำได้หมายรู้ว่าเป็นจิต ในความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีว่าเป็นจิต วิญญาณการรับรู้หรือผู้รู้ตรงนี้ยังเป็นผู้รู้ที่ยังไม่บริสุทธิ์ เป็นผู้รู้ที่สะอาด เนี่ย จิตยังยึดมั่นถือมั่นในผู้รู้นี้ว่าเป็นจิต เรียกว่าวิญญาณ นั้นสติปัญญาที่ละเอียดก็จะเข้าไปพิจารณากิเลสส่วนละเอียด คือพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความสุขของจิตเนี่ยที่จิตยังยึดมั่นถือมั่นในเวทนาของจิต สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความจำได้ไม่รู้ สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดี แต่โดยมากเป็นเรื่องที่ดี สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของวิญญาณการรับรู้นี้เข้าไปพิจารณา คือพิจารณาจิต เห็นจิต พิจารณาจิต สิ่งที่คิดว่าเป็นจิตนั้นไม่ใช่จิต จึงถึงธรรม พิจารณาเห็นจิตไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน และจิตก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่จิตหลงว่าเป็นจิต เพราะสิ่งที่คิดนั้นไม่ใช่จิต สิ่งที่ไม่คิดนั่นแหละจิต ก็ปล่อยวางทั้ง เวทนาความสุขส่วนละเอียดปล่อยวางทั้ง ความจำได้ไม่รู้ ปล่อยวางทั้ง ความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องต่างๆปล่อยวางทั้งการรับรู้ที่เรียกว่าวิญญาณเนี่ย แม้แต่ธรรมที่รู้ที่เห็นขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ก็ปล่อยวางลงไปเหลือแต่ความว่างที่แท้จริงคือเป็นจิตที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงคือดับความหลงส่วนละเอียด ออกไปเนี่ยทำให้จิตบริสุทธิ์เกิดขึ้นมา เรียกว่าตรงนี้เรียกว่าดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นจากจิตเรียกว่าทำให้แจ้งซึ่งนิพพานคือจิตว่างจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งร่างกายตนและทั้งอาการของจิตทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าไปสู่ความว่าง นี่จุดมุ่งหมาย ในการประพฤติบัติในพระพุทธศาสนา การบรรพชาสมบทเข้ามาไม่ใช่เพื่อลาภสักการะ หรือเสียงสรรเสริญเยินยอทั้งหลายทั้งปวง แต่จุดประสงค์มีอย่างเดียวที่พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้ทางบอกทาง ก็เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน เพราะเราทั้งหลายจึงเป็นพยายามที่จะเป็นผู้ซึ่งไม่ประมาทในชีวิตหาอุบายให้กับศรัทธาในการกระทำความเพียรในทุกวันทุกๆวัน และเลิกถึงพระ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นแบบอย่าง และเลิกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่างเพราะท่านดำเนินปฏิปทาเป็นเช่นใด จึงทำให้จิตของท่านบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาให้เราทั้งหลายหาอุบายกระตุ้นเตือนจิตใจเราอยู่เสมอ ที่จะแผดเผากิเลสภายในจิตใจเรามีความอดทนมีความเพียรที่จะละสิ่งที่ไม่ดีไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต มีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ภพชาติสั้นเข้า และทำให้แจ้งซึ่งนิพพานในที่สุดได้ ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติที่เพียงเท่านี้
อันธรรมยังโอวาทกถาสาธุกรังทะอามะเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ